หากคุณท้อขอแค่1นาทีนะคะ ข้อที่1ต้องมีสตินะคะ มีสติลุกขึ้นอย่างไวแล้วก็ลุกขึ้นสู้นะคะ มนุษย์เราเนี่ยเป็นสิ่งมีชีวิตที่มีจิตใจแล้วก็มีอารมณ์นะคะ สามารถท้อแท้ได้ในยามที่เราผิดหวัง เหมือนพี่ลดาเนี่ยก็มีท้อแท้บ้างเหมือนกันนะคะ เวลาพี่ลดาท้อแท้ก็จะพยายามเนี่ยมีสติแล้วก็ลุกขึ้นอย่างไวนะคะ จะไม่ท้อแท้นะคะ ตัดอารมณ์ท้อแท้นั้นออกไปนะคะ แล้วก็ลุกขึ้นสู้ ส่วนข้อที่2ก็คือนั่งสมาธิต้องมีการนั่งสมาธินะคะ เพื่อให้สมองและจิตใจเราเนี่ยปลอดโปร่ง เมื่อเรามีสมาธิแล้วเนี่ยสมองเราก็จะสงบทันทีนะคะ คลายความวิตกกังวลลงไปได้นะคะ ข้อที่3คือต้องออกกำลังกายนะคะ ออกกำลังกายเพื่อให้ร่างกายเราเนี่ยออกเหงื่อแล้วก็เส้นเลือดไหลเวียนสู่ร่างกายทำให้หลั่งสารเอนโดรฟินออกมาทำให้เราเนี่ยเกิดความสุขได้นะคะ จะหมดความท้อแท้ได้ ข้อที่4คือออกไปพบปะผู้คนนะคะ พูดคุยผ่อนคลายความท้อแท้ความเครียดนะคะ ในสิ่งที่เราผิดหวัง ส่วนข้อที่5ก็คือ เราต้องไปหมู่บ้านคนรวยหรือหมู่บ้านเศรษฐีนะคะ ไปดูนะคะ เขาคงอาจจะไม่รู้จักเราไม่ให้เราเข้าแต่ว่าเราก็ ไปดูนะคะ ลักษณะบ้านที่หลังโตใหญ่โตนะคะ เราไปดูว่าเขาทำได้นะคะ เราก็ต้องทำได้ เขามีบ้านหลังใหญ่ ขนาดนี้คงจะสู้ชีวิตมาเยอะนะคะ เขาทำได้เราก็ทำได้นะคะ เพื่อเป็นแรงบันดาลใจให้เราสู้ต่อไปนะคะ ไม่ย่อท้อค่ะ